สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหน่อยอสังหาทั่วไทยนะคะ วันนี้หน่อยพามาชมบ้านเดี่ยวนะคะ ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ในโครงการหมู่บ้านเดอะแพลน์นะคะ อ่อนนุชลาดกระบังค่ะ เป็นบ้านมือสองรีโนเวทใหม่ทั้งหลัง แล้วก็ตกแต่งใหม่ทั้งหลังเช่นกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีษะจระเข้น้อยนะคะอำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ มีขนาดเนื้อที่ 60.60 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย 189 ตารางเมตรค่ะ ส่วนในตัวบ้านนะคะจะประกอบด้วย 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกค่ะ และในบริเวณรอบนอกนะคะ ของตัวบ้านสามารถจอดรถได้ 2 คันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของตกแต่งใหม่อย่างสวยงามนะคะ พร้อมเข้าอยู่นะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ คัดสรรเป็นอย่างดีนะคะ เพื่อประโยชน์ใช้สอยนะคะ ของคนที่ต้องการอาศัยอยู่นะคะ บ้านหลังนี้ชอบบ้านหลังนี้นะคะ เป็นเจ้าของใหม่นะคะ คือเข้ามาแล้วก็พร้อมอยู่ได้เลยค่ะ สะดวกสบายแน่นอนนะคะ ในโครงการนี้นะคะ ค่าส่วนกลางจะมีอยู่ที่เดือนละ 1,700 บาทนะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ก็มีสวนสาธารณะ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ มีคลับเฮาส์ให้นะคะ แล้วก็มีรปภ.พร้อมกล้อง CCTV นะคะ 24 ชั่วโมง มีเหตุการณ์อะไรไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะรปภ.จะถ่ายรูปเข้ากรุ๊ปไลน์ของหมู่บ้านนะคะ ตลอดนะคะ ส่วนโครงการบ้านหลังนี้นะคะ ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะ เพียงแค่ 15 นาทีนะคะ ก็ถึงสนามบินแล้ว ใกล้เมกะบางนา โรบินสันนะคะ ลาดกระบังนะคะ แล้วก็พาซิโอนะคะ เดินทางตลาดร้านค้า ของกินสะดวกสบายแน่นอนค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็มากมายเหมือนกันนะคะทำเลนี้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของเสนอขายอยู่ที่ราคา 7,700,000 บาทนะคะ ค่าโอนคนละครึ่ง ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ชอบติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ที่เบอร์โทร 0909839858 ค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ